ถ้าถามถึงแนวคิดในการทำงานสำหรับผมการทำงานไม่มีกรอบไม่มีแพทเทิร์นที่แน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับสถานที่และความตั้งใจของเราในการเป็นข้าราชการของนายอำเภอ เรามีหน้าที่ขับเคลื่อนนโยบายของรัฐให้เกิดผลสัมฤทธิ์เป็นรูปธรรมนั่นคือสนองและต่อยอด ให้ดีขึ้นนั่นเอง จากการทำงานสนองนโยบายรัฐและต่อยอดให้ดีขึ้นนี่เองทำให้ผมได้นายอำเภอแหวนเพชรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากผลงานเด่นเกี่ยวกับการบริหารจัดการนาแปลงใหญ่และการบริหารจัดการขยะในครัวเรือน จริงๆแล้วผมไม่ได้ทำงานเก่งกว่าคนอื่นแต่อาศัยที่ผมทำงานอยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีมานานจึงได้รับความร่วมมือในทุกๆเรื่องของพี่น้องประชาชน การอยู่นานไม่ได้แปลว่าคนจะรักแต่ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของเราต่างหากถ้าคุณทำดีอยู่กับประชาชนต้องมีคนรักแน่นอนบางคนไม่รักแต่เขาต้องไม่เกลียดเราหลักง่ายๆคืออย่าทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนแค่นั้นเองครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือความเป็นกันเอง เราต้องเข้าไปคุกคีกับพี่น้องประชาชนให้มากขึ้น ซึ่งจะก่อให้เกิดความเชื่อใจและความร่วมมือ ซึ่งจะทำให้งานเราง่ายและราบรื่นขึ้น ผมมักจะบอกกับลูกน้องเสมอว่าให้หลับตาเอาตัวเองเปรียบเทียบดูเวลาเดินเข้ามาติดต่อที่อำเภอเราต้องการสิ่งใดและไม่พอใจสิ่งไหนเมื่อเรารู้แล้วก็พยายามทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดพูดง่ายๆคือสิ่งไหนที่เราไม่ชอบอย่าไปทำกับประชาชน
สนับสนุนโดยกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย